ช่วงก่อนหน้านี้สักประมาณแบบปี 2 ปีอย่างเงี้ยค่ะ การที่จะบอกไปว่าเหมือนแบบเป็นแม่ค้าออนไลน์อะไรเงี้ย เอาจริงๆก็ไม่ค่อยกล้าพูดนะ มันดูไม่ใช่อาชีพที่แบบเชิดหน้าชูตาได้ขนาดนี้การทำเสื้อผ้าค่ะ คือมันค่อนข้างไกลตัว ก็คือต้องซื้อจาก JJ เท่านั้น Platinum เท่านั้น แล้วทุกครั้งที่เราไปอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่ามันไม่มีกางเกงตัวไหนที่มันตอบโจทย์เรา ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่อยากทำแบรนด์เสื้อผ้าออกมา กางเกงตัวแรก ซึ่งก็คือเหมือนแบบเป็นชื่อรุ่นบวก 5cm ที่ก็คือตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ เปิดร้านคือ 2016 จนปัจจุบันอ่ะก็คือยังเป็นรุ่นที่ฮิตแล้วก็ขายดีจนถึงตอนนี้ คือการขายของเราหลักๆอ่ะเราจะพยายามให้หมดตั้งแต่วันเปิดขายเลย จะได้ไม่ต้องมีสต็อกค้างเหลือแล้วก็แบบเอามาเซลล์อะไรเงี้ย ถ้าวันไหนหยุดอ่ะ <laughs> มันจะไม่มีเงินเข้า <laughs> อย่างเราเปิดขายวันอาทิตย์ใช่ปะวันเสาร์อ่ะเราจะทำ Q&A ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็เหมือนเป็นจุดขายเหมือนกันที่ทำให้ขายออกได้ไวขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเนื่องจากการทำ Q&A อ่ะเราจะเปิดให้ลูกค้าเขามาถามว่าแบบ match ตัวนี้ให้ดูหน่อยตัวนี้เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็คุยกับลูกค้าแบบคุยตรงๆเลยคุยแบบเยอะมากจนแบบ story เป็นแบบจุดไข่ปลาการถ่ายแบบของเราส่วนใหญ่ก็คือใช้เป็น iPhone พอรู้สึกว่ามันเข้าถึงง่ายอ่ะมันเหมือนแบบกลุ่มเพื่อนที่ไปคาเฟ่ถ่ายเล่นกันแล้วเหมือนแบบเราลองเปรียบเทียบระหว่างแบบรูป iPhone กับรูปกล้องจริงอ่ะรูป iPhone เหมือนแบบได้คนไลค์เยอะกว่าเราก็เลยรู้สึกว่า iPhone เนี่ยแหละตอบโจทย์มากๆ คือสถาปัตย์มันไม่ได้สอนให้เราแค่ออกแบบอ่ะมันเหมือนสอนให้เราคิดถึงในหัวอกลูกค้าว่าแบบปัญหาคืออะไรความต้องการคืออะไรแล้วเราจะทำออกมายังไงในรูปแบบไหนอะไรเงี้ย